ที่ night market เมืองสะหวันนะเขตนะคะ โอ้โห ร้านเยอะแยะเลย กินอะไรดี เนี่ยพ่อบ้านให้มา อันนี้100,000 กีบ 50,000 แล้วก็10,000 กีบ อาหารก็หลากหลายวาไรตี้ กินอะไรดี อยากกิน ยำอะไร แซ่บๆหน่อย แก้เมารถ ทะเลถัง น่าสนใจ กินอะไรดีเนาะ จะกินสลัด ผัก เฉาก๊วย ที่นี่เขาจะ popular นะพวกผลไม้ปั่นทั้งหลายเนี่ยใบบัวบก ปั่นใส่มะพร้าวนะ เมนูเพื่อสุขภาพ สลัดน่ากินจังสลัดโล เดี๋ยวนะขอ survey ก่อนนะ คั่วแมลง ไส้กรอกอีสาน <laughs> ข้ามมาถึงสะหวันนะเขต <laughs> มากินไส้กรอกอีสานเดียว อันนี้คือลาวเจริญ Night Market นะคะ เดี๋ยวต้องถ่ายรูปเช็คอินนะตรงนี้ กำลังจะ sunset นะ ตะวันกำลังจะตกดิน ตลาด night ที่เมืองสะหวันนะเขตนะคะ ก็ทำดีนะ น่านั่ง อู้ยาวไปถึงโน่นเลยนะ ริมแม่น้ำโขง โอ้ จะเป็นโซนริมแม่น้ำโขง เดี๋ยว survey ก่อนนะจะกินอะไร เหมือนช่วงเทศกาลบ้านเราเลย แต่ว่า อันนี้เป็นเขาเปิดทุกวันนะ ก็จะมี ขายทั้งเครื่องอุปโภคบริโภคของกินของใช้ ไอศครีม อันเนี้ยเหมือนที่เมืองนอกเลยนะ ก็จะเป็นรถแบบนี้แหละ จอดอยู่เวลาไปเที่ยว ไปเดินเขาไปอะไรนี่ก็จะมีรถไอศครีมแบบนี้ นั้นเป็นอะไร ขายขนมขบเคี้ยวกาแฟ กินอะไรดี เดินเยอะก็จะเหนื่อย เดินมาครึ่งชั่วโมงแล้ว <laughs> ยังไม่รู้จะกินอะไร เริ่มจากน้ำก่อนละกัน สั่งน้ำปั่นใบบัวบก ใส่มะพร้าว ไม่ใส่นมนะคะ เป็น healthy drink นะ เมนูยอดฮิตของ ฝั่งลาวสะหวันนะเขตนะคะ แก้วเท่าไหร่สาว25,000 กีบ จ้า กินพิซซ่าญี่ปุ่นนะไม่เคยกิน เดี๋ยวจะกินยำ สลัดโล
สาหร่าย
นี่อย่างนี้กุ้งเนาะ
ตัวนี้แม่นกุ้งลวก
กุ้งล้วน อันนี้กุ้งอัดปูอัด
ไข่เยี่ยวม้า
อ๋อ มีไข่เยี่ยวม้านำเท่าไหร่จ๊ะ
40,000 กีบ
40,000 อัน
40,000 กีบ
แมนเงินกีบหลายๆ <laughs> เดี๋ยวขอนับกันด้วยแมนอยู่มุกดาหารค่ะ มาเที่ยว พอดีเนาะจ้า จ้า ไปละก่อนคุณผู้ชม เดินสักขาเริ่มจะลากแล้ว